เอาละครับผมกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Next X-Men อีกเช่นเคยครับทุกคนก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยกลับมาทำคลิป Dream League แบบยาวไปเลยครับผมสำหรับใครมีคำถามอะไรนะครับผมก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยก็มาเปิดประเด็นครับผมเจ็ดคำถามนะครับผมสำหรับใครที่ถามเข้ามาไว้แล้วผมไม่ได้ตอบเดี๋ยวคลิปนี้มารวบรวมแล้วก็เอามาตอบทุกคนกันเลยนะครับผมทุกคนก็ อี พี ละเจ็ดหรือห้าหรือเจ็ดหรือสิบนะครับผมคำถามสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยครับทุกคนบอกแล้วครับผมวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับผม คำถามที่หนึ่งนะครับผม ลบไปแล้วพอกลับมาใหม่ กลับรถมาใหม่นะครับผมแล้วก็ทีมเดิมหายเอออันนี้ก็เป็นกันประจำเป็นกันเกือบทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกม Dream League แล้วนะครับก็ลบไปแล้วก็อยากกลับมาเล่นใหม่แต่พอโหลดกลับมาอ้าวเฮียทีมเดิมหายไปไหนนะครับเออบางคนนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวเกมนะครับผมมีการให้ล็อกอินนะครับผมแต่ไอตัวล็อกอินเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดเหมือนกันนะผมคิดว่ามันล็อกอินไปแล้วนะครับผมมันก็แบบเหมือนในดีนึงล็อกอินได้ห้าเมลใช่ไหมได้ยินถ้าจำไม่ผิดนะพอเราล็อกไว้อีกเมลนึงนะครับผม มีคนเข้ามาหรือว่าแบบเราไปเล่นอ่าเครื่องเงินนะครับผมพอใช้เมลเดิมก็ไปล็อกอินซ้ำบางครั้งก็จะได้บางครั้งก็ไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับคลิปที่สอนล็อกอินไว้นะครับผมก็เคยสอนไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมสำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับผมสามารถไปย้อนดูคลิปเดิมได้เลยนะครับผมเพราะมันยังไม่ได้อัปเดตก็คือยังทำเหมือนเดิมนะผมวิธีการล็อกอินหรือเป็นการผูกเอ่อ Gmail ไว้กับตัวเกมนะเพื่อทำให้เอ่อ ไอ ดี ของเรานะไม่หายนะ แล้วก็ไปคำถามที่สองกันเลยครับทุกคนสำหรับคำถามที่สองลบไม่ได้ทิศมารอกันทำได้ โอ้โหผมไม่ได้รอครับผมมันสามารถลบ ไอ ดี หรือว่าเป็นการ reset ไอ ดี ได้นะครับเผื่อว่าแบบว่าเออเราเล่นทีมนี้แม่งกูเบื่อว่ะบางคนก็อยากลบแล้วก็อยากสร้างทีมใหม่เพื่อจะเริ่มเก็บนักเตะใหม่ๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเล่นไปนะครับผมแบบเออเรตติ้งทีมมันสูงเกินอ่ะทำ full team ยากอยากลบ ไอ ดี แล้วก็อยากอ่า สร้างใหม่นะครับผมบางคนก็ลบเกมไปแล้วก็โหลดกลับมาแต่มันก็ได้ ไอ ดี เดิมเนี่ยเออผมก็งงนะ แต่มันมีวิธีนะครับผมสำหรับการลบบัญชีนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่อยากลบนะครับผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการโคลนนิ่งแอปนะครับก็โคลนตัวเกมมาอีกอันนึงก็เล่นในนั้นได้เลยครับผมสร้างเป็นสอง ไอ ดี ได้เลยครับทุกคนแล้วส่วนใครอยากลบนะครับก็เดี๋ยวไปที่คลิปนี้เลยครับทุกคนเออผมจะทิ้งไว้ใต้ด้านล่างคำอ่าคำอธิบายเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเป็นวิธีการลบ ไอ ดี นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากลบนะนะส่วนใครที่บอกว่าผมสอนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาใหม่เดี๋ยวผมสอนให้ใหม่ก็ได้นะครับผมอยากรู้คำถามอยากรู้วิธีอะไรก็อ่ะได้ครับผมคอมเมนต์มาแต่ผมว่าผมสอนไปหมดแล้ว คือผมรู้ทุกอย่างเอ้ยไม่ใช่ทุกอย่างเกือบทุกอย่างแล้วผมก็สอนทุกอย่างที่ผมรู้ไปแล้วนะครับ เอาละไปที่คอมเมนต์ที่สามบอกเลยว่าคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากๆครับทุกคนสำหรับคำถามนี้นะครับถามว่าสอนวิธีเติมเกมของคนลาวด้วยครับ ก็เป็นคำถามที่คนลาวหลายๆคนอยากรู้ว่า Dream League เนี่ยมันเติมได้บ่นะครับ อยู่ลาวเฮา คือบางครั้งเนี่ย คือแบบจะพูดยังไงดีวะ มันยากนะครับผมสำหรับเติมเกม Dream League Dream League นะครับผมในประเทศลาว คือผมก็เคยเติมให้อยู่คนหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนั้นนะครับก็ทักมาหาผมผมก็เติมให้ ก็ต้องได้ไปติดต่อกับทางฝั่งไทยนะครับ คนที่แบบเขารับเติมที่ประเทศไทยเนาะมันก็จะมีเนาะเขาก็ต้องเข้า ไอ ดี เราแล้วก็ไปกดนะครับ เพราะว่าคนลาวเนี่ยไม่สามารถเติมได้ ถ้าใครอยากเติมนะครับก็ทักผมมาผมสามารถเป็นตัวกลางให้ได้นะครับทุกคนเออและตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าแพงเอาเรื่องนะครับ เติมเขาน่าจะเติมเอา diamond เนาะส่วนมากก็จะเติมเอา diamond กันนั่นแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพงตอนนั้น คือผมไม่อยากแนะนำให้เติมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวนะครับผมก็แล้วแต่สินทรัพย์ของทุกคนเลยละกัน ก็ใครอยากเติมก็เติมได้นะ แต่ส่วนตัวผมขอเล่นแบบสายฟรีดีกว่า เพราะว่ามันก็เออเล่นได้เหมือนกันนะครับผมสายฟรี ส่วนใครอยากเติมนะครับก็สามารถทักผมเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะลองไปติดต่อพี่แกนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่แกยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าพี่แกเนี่ยน่าจะเลิกทำไปแล้วมั้ง ก็ไม่รู้ดิก็ต้องลองไปหาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่คนเราเนี่ยคือต้องเติมแบบผ่านคนไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเติมเองได้นะครับผม หรือว่าถ้าใครมีบัญชีไทยก็สามารถเอามาผูกกับเกมแล้วก็เติมเองได้เหมือนกันนะ ส่วนในลาวเนี่ยผมยังไม่เคยแบบไม่เคยเห็นใครที่เติมเองได้นะครับผม คือยังไม่เคยเห็นใครที่เป็นคนลาวแล้วก็เติมไม่ผ่านคนไทยนะครับผม ก็คือผูกบัญชีลาวนั่นแหละ แต่มันก็จะยากหน่อยนะครับ เอาละคำถามนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผม เป็นคำถามยอดยอดฮิตมากๆนะครับผมทักมาถามผมหลายคนอยู่เลยนะครับ เอาละไปคำถามต่อไปกันนะผมคำถามที่ห้าใช่ป่าวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะใช่นะครับผมคำถามที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะไปคำถามต่อไปกัน ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวเกมของ Dream League เนี่ยเวลาอัปเดตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันเคยแบบมีแยกแอปมาครั้งหนึ่งตอน สองพันสิบเก้า แล้วก็เข้า สองพันยี่สิบ ก็ สองพันยี่สิบ นั่นแหละครับผม สองศูนย์น่ะ เข้าใจ เออ มันไม่ไม่ไม่เสี่ยงกับแยกแอปนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เล่น ผมมาเล่นตอน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมทุกคน ก็ อัปเดตนะครับผมคำถามนี้ก็เดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกันนะคำถามนี้เนี่ยก็คือเราอัปเดตเนี่ยเราอัปเดตได้เลยนะครับผมไม่ต้องแบบไม่ต้องมีแอปอื่นนะมันไม่ได้มีแอปอื่นแน่นอนแล้วเพราะว่ามันจะอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบห้า ในเดือนธันวาคมนะครับผมเออถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ถ้าเราอัปเดตปุ๊บเนี่ยตัวละครของเราจะหายหรือไม่นะครับผมคำถามนี้ก็มาอีกแล้ว คือตัวละครของเราเนี่ยจะไม่หายนะครับผมถ้าเราอัปเดตนะต่อให้ลบก็ไม่หายถ้าใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมนะแต่ทางที่ดีก็อย่าลืมไปผูก Gmail ไว้กับตัวเกมด้วยละกันนะครับเผื่อมันแบบเหตุฉุกเฉินอาจจะหายได้นะครับอันนี้ก็ ต้องลองไปผูกดูแต่ผมว่าไม่หายการันตีได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมก็อัปเดตตลอดเรื่อยๆนะครับผม ขึ้นอยู่กับ Gmail แล้วที่เราแบบไซต์โหลดแล้วก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมด้วยนะครับผมก็คือไม่หายเดี๋ยวอัปเดตกันนะผมเดือนธันวาคมแล้วก็มาเจอกัน Dream League สองพันยี่สิบห้าครับผมโอเคผมไปคำถามต่อไปได้เลย คำถามที่ห้านะครับผมคำถามนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าค่าพลังย่อของนักเตะของเราเนี่ยมันย่อมาจากอะไรบ้างนะครับแบบพวก เอส พี พี อ่า เอส โอ เอช นะครับหรือว่าผู้รักษาประตูอย่าง จี เค เค จี มันมีอะไรอีกไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่คือผมจะบอกเลยนะครับผมว่าผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับผมแบบว่าค่อนข้างที่จะละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมหรือว่าเป็นนักเตะกองหน้ากองกลางที่มันมีอะไรความแข็งแกร่งความเร็วอะไรนะครับผมผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สงสัยในคำถามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอนั้นนะครับผมไว้ที่คำอธิบายนะครับหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับเหมือนกันนั่นแหละเออเพราะผมเคยอธิบายเป็นคลิปยาวไปแล้วถ้าผมมานั่งอธิบายตรงนี้อีกก็คือมันจะยาวมันจะไม่ได้ไปคำถามอื่นนะครับผมโอเคผมเพราะฉะนั้นไปคำถามที่หกกันเลยหลังจากที่ผมตามหาคำถามนานๆนะครับผมไม่เจอคำถามเลยก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรนะผมเอาประเด็นนี้ยุกขึ้นมาพูดถึงกันดีกว่าเราจะเอาประเด็นนี้นะครับผมขึ้นมาพูดกันประเด็นนี้ก็คือประเด็นที่ว่านะครับผมทำไมตัวเกมอัปเดตใหม่จะมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับผมแล้วก็ไอตัวที่แบบว่าเวลาเราอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเมนนี้มาแล้วกันจะได้อ่านให้ทุกคนดูด้วยนะเพราะว่าเป็นเมนที่แบบว่าผมคิดว่าถ้าตัวเกมอัปเดตใหม่มาแล้วมีแบบนี้ถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับผมทุกคน มันมีวิธีขายนักเตะเอาเงินไหมครับ นั่นแหละครับผมถ้าตัวเกมอัปเดตใหม่ผมบอกเลยว่าวิธีนี้นี่จะแบบถ้ามีแบบเพิ่ม option หรือว่าฟังก์ชันนี้เข้ามานะแบบว่าเราสามารถย่อยนักเตะได้โดยการที่อ่าเอาไปแบบว่าย่อยเอาเงินเอาเหรียญนะครับผมเพื่อเอาเหรียญขึ้นมาเอาไปซื้อนักเตะอื่นหรือว่าสามารถย่อยเอาที่อัพแบบเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบ แค่ย่อยเอาเงินก็ได้แล้วก็ที่อัพเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อ อ่า เอาเงินเนี่ยสามารถไปซื้อที่อัพได้นะครับผมเออประมาณนี้เนี่ยเข้าใจปะวะ ไม่รู้อธิบายเข้าใจไหมก็คือเราสามารถ เราแค่ย่อยนักเตะเอาเงินส่วนเงินที่เราหาได้เนี่ยสามารถเอาไปซื้อนักเตะได้เอาไปซื้อที่อัพได้นะครับผมผมว่าแบบนี้จะโอเคมากๆสำหรับ Dream League สองพันยี่สิบห้าแล้วก็ต้องรอลุ้นกันนะเพราะว่าตัวเกมจะอัปเดตเดือนธันวาคมวันประมาณวันที่ประมาณสิบหกหาสิบแปดนะครับผมเออได้ยินมาประมาณนี้อันนี้ก็ฟังหูไว้หูละกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้เยอะรู้มากหรือเจาะลึกอะไรมากมาย ก็ช่องต่างสายต่างๆนานาที่ผมเคยติดตามข่าวสารหรือว่าเขาสอนอะไรต่างๆมาก็ ผมเลิกไปหมดแล้วเพราะว่าผมคิดว่าผมจะไม่เล่นแต่พอมันมีข่าวอัปเดตมาเนี่ยผมก็เลยเอาละเล่นหน่อยละกันอย่างน้อยก็ทำแบบ เปลี่ยนโค้ชด้วยไงแมนยูอาโมริมอะรูเบนอาโมริมมาผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากให้ตัวเกมอัปเดตเข้ามานะครับก็คือแบบว่า อยากได้แบบ เอ่อเวลาอัดคลิปของผมเนี่ยมีเสียงเกมเข้ามาด้วย อันนี้คือไม่มีนะครับผมเขาเอาออกไปแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นเพราะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะลิขสิทธิ์นะครับผม ตัวเกมก็เลยเอาเสียงตัวเกมออกนะครับ เวลาเราอัดคลิปสำหรับใครที่สงสัยเรื่องนี้ก็ผมเคยไปปรึกษากับหลายคนมาแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่ตัวเกมของเรานะครับ ผมว่าตัวเกมเราเนี่ยเหมือนจะ เป็นแบบว่าภาคบอลแบบยังไงว่ามันเหมือนมีลิขลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลย ไม่สามารถที่จะบันทึกหน้าจอแล้วก็อัดเสียงภายในตัวเกมได้นะครับผม เอาละก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคำถามในวันนี้สำหรับใครมีคำถามอะไรอ่าก็สามารถถามเข้ามากันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาเปิดประเด็นตอบนะครับผมขอสัก อี พี ละห้าคำถามแล้วกันเพราะว่ามันก็นานนะครับ ไม่มีใครมานั่งดูนานขนาดนี้หรอกครับ นั่นแหละครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม เอาละบ๊ายบาย ขอสัก หนึ่งพัน วิวได้ถึงไหมวะคลิปเนี้ย อันนั้นถ้าดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมนะผมเช็คดูด้วยนะครับว่าติดตามช่องผมไปหรือยังนะครับ กดไลค์คลิปนี้ไปหรือยังละเดี๋ยวทางที่ดีก็กดใส่คลิปนี้ออกไปในกลุ่มให้ทุกคนได้ดูด้วยนะกันนะครับผมและมีคำถามอะไรก็อย่าลืมถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผม